สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้อธิบายเรื่องหมอนรองกระดูกคอเสื่อมหรือกระดูกคอเสื่อมไปนะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการบริหารคอสำหรับคนที่มีภาวะกระดูกคอเสื่อม หรือคนที่มีอาการปวดคอก็สามารถบริหารได้นะคะ โดยคลิปนี้เราจะเน้นการบริหารกล้ามเนื้อมัดลึกนะคะ เพื่อช่วยลดการกดทับเส้นประสาทและก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆคอทำให้คอเราไม่หลวมนะคะสำหรับการบริหารกล้ามเนื้อคอเนี่ยนะคะ หลักการก็คือเวลาทำต้องไม่มีอาการปวดเพิ่มนะคะ ถ้าหากท่านไหนทำแล้วมีอาการปวดเพิ่มให้หยุดก่อนนะคะ แล้วก็มาปรึกษานักกายภาพ การบริหารกล้ามเนื้อคอควรทำแล้วอาการปวดลดลงหรืออาการชาน้อยลง หรืออาการล้าวลงแขนน้อยลงนะคะ ต้องไม่ปวดเพิ่ม ต้องไม่ชาเพิ่ม ท่าแรกนะคะ ก็คือเป็นท่าบริหารเก็บคางค่ะ ปกติคางของคนเรานะคะ มันจะยื่นออกมาเล็กน้อยนะคะ การบริหารก็คือกดคางลงอย่างนี้นะคะ กดคางลง นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ดูด้านข้างกันนะคะ กดคางลงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อืม การบริหารด้วยวิธีการเก็บคางนะคะ นับ หนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำสิบครั้ง เราเรียกว่า หนึ่ง เซตนะคะ เราสามารถบริหารได้บ่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าท่านี้จะช่วยให้กล้ามเนื้อคอมัดลึกนะคะ แข็งแรงขึ้นนะคะ ทำได้บ่อยๆเลยนะคะ ท่าที่สองนะคะ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อรอบๆคอเลยนะคะ เราจะเริ่มจากการที่ใช้มือสองข้างนี้นะคะ ดันศีรษะไปด้านหลังนะคะ ดูด้านข้างกันค่ะ ใช้มือสองข้างยกขึ้นมานะคะ ดันศีรษะไปด้านหลัง ใช้ปลายนิ้วดันนะคะ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายนะคะ ดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ด้านหลังด้วยค่ะ ด้านหลังเราก็สามารถใช้มือสองข้างนะคะ ดันจากด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ดันด้านข้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายนะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ดันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย วิธีการทำท่านี้ก็คือทำสี่ทิศทางนะคะ ด้านหน้า ด้านหลัง ซ้าย ขวา นะคะ แต่ละทิศทางให้ทำประมาณทิศทางละสิบครั้งนะคะ โดยที่ถ้าเราไม่มีอาการปวดเพิ่มขึ้น เราสามารถทำซ้ำได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง ทำ ทำเซตหนึ่งอย่างเงี้ยได้ค่ะ ต่อไปท่าที่สามกันค่ะ ท่าที่สามเราจะยกแขนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ออกแรงดึงสะบักไปด้านหลังอย่างนี้ โดยที่คางเราต้องเก็บเหมือนท่าแรกเลยนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ วึบ หรือเราจะหันหลังพิงกำแพงนะคะ ให้หลังชิดกำแพงแล้วก็ดันข้อศอกไปชิดกำแพง กดข้อศอกลงเล็กน้อยนะคะ กดข้อศอกลงเล็กน้อย ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ดันไปด้านหลังนะคะ กดข้อศอกลงเล็กน้อย เก็บคาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลายนะคะ อันนี้เราดูด้านข้างกัน เราตั้งฉากนี้นะคะ ดึงไปด้านหลัง กดลงเล็กน้อยนะคะ คางเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คลาย ท่านี้นะคะ ทำ สิบ ครั้งต่อเซตเหมือนกันนะคะ ท่าบริหารแต่ละท่าเราสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆ ถ้าอาการของเรายิ่งทำแล้วยิ่งดีขึ้น สามารถบริหารได้ เพราะว่าแต่ละท่าบริหารเราทำด้วยความแรงน้อย หรือว่าความหนักเบาๆนะคะ ดังนั้นเราสามารถทำได้ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวัง ต้องระวังว่าหากทำแล้วเรามีอาการล้าหรืออะไร เราต้องมาพิจารณาว่าเราให้แรงแต่ละท่ามากเกินหรือเปล่าเกินไปไหมนะคะ แต่ละท่าการบริหารเราไม่ได้ใช้แรงเยอะนะคะ เราใช้แรงเพียงเล็กน้อยนะคะ ดังนั้นเวลาบริหารจะต้องไม่มีอาการล้า ไม่ปวดเพิ่มขึ้น แล้วก็ไม่ชาเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับท่านที่มีอาการปวดคอนะคะ หรือหมอนรองกระดูกคอเสื่อม หรือมีการกดทับเส้นประสาทนะคะ สามารถนำท่าบริหารพวกนี้ไปทำได้นะคะ เป็นท่าที่ค่อนข้างปลอดภัยไม่อันตราย แต่หลักการอย่างที่แจ้งก็คือ เวลาทำให้ออกแรงแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ออกแรงเยอะ แล้วก็ทำแล้วต้องไม่มีอาการปวดเพิ่ม ไม่ชาเพิ่มนะคะ คนไข้ต้องทำแล้วรู้สึกดีขึ้น ก็ทำต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่มีอาการปวด หรือมีญาติที่มีอาการปวดก็สามารถแนะนำให้ลองทำท่าบริหารพวกนี้ดูนะคะ น่าจะช่วยท่านได้ค่ะ
หากคุณไม่สบาย ให้มาที่สวนสุขใจ จะปวด